แจกเงิน หนึ่งพัน บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด กลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ คลังเผยเงินส่วนนี้ใครได้บ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป เป็นที่น่าติดตามนะคะสำหรับข่าวสารนี้โลกโซเชียลแชร์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับเงินฟรี หนึ่งพัน บาทจากรัฐ โอนให้ในช่วงสงกรานต์ที่แท้ไม่มีจริง ตามที่มีการเผยแพร่ถึงประเด็นเรื่องรัฐแจกเงินอุดหนุนพิเศษ หนึ่งพัน บาท แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง ด้วยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากที่มีการแชร์คลิปวิดีโอแนะนำในเรื่องรัฐบาลแจกเงินอุดหนุนพิเศษ หนึ่งพัน บาท แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์นั้น ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเป็นข่าวสารที่ไม่มีข้อมูลความถูกต้องและไม่น่าเชื่อถือ เนื่องจากรัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินอุดหนุนพิเศษ หนึ่งพัน บาท แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์ตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด ดังนั้นนะคะ ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลัง สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งหกแปดเก้า และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ